เรียบร้อยครับ ไซส์ป๊อกครับนะ ไม่ใหญ่ เดี๋ยววันนี้ตัวนี้จะปล่อยนะ ขอถ่ายรูปแป๊บนึง ใส่โล ตัวไม่ใหญ่ครับนะ กว่าจะหาตัวเจอครับนะ ไม่ใหญ่นะตัวนี้ โลกว่า 2 โล ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ